ใครนะครับที่เล็ง Denza D เก้า ไว้นะครับ ฟังทางนี้ก่อนครับ เพราะว่าตอนนี้ BYD เปิดตัว BYD เอ็ม เก้า ครับ ซึ่งเป็นรถตู้ไฟฟ้าหรูนะครับ ซึ่งราคาคาดการณ์กันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านแค่นั้นเอง และที่สำคัญมีโอกาสลุ้นเข้าไทยด้วยครับ สวัสดีครับ พบกับรายการ อี วี Station by HC Group นะครับ วันนี้ BYD เนี่ยทำการเรียกว่าเตรียมที่จะเปิดตัวนะครับ BYD เอ็ม เก้า นะครับ ซึ่งเป็นรถตู้ไฟฟ้าหรูนะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยมาทั้งขุมกำลังที่เป็นไฟฟ้าล้วน แล้วก็เป็น Plug-in Hybrid ด้วยครับเขาบอกมาว่าสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้ถึงมากกว่า สองร้อย กิโลเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าเป็นยังไง มาพูดกันถึงในเรื่องของสเปคของเจ้า BYD เอ็ม เก้า คันนี้กันนะครับ มิติตัวถังของรถคันนี้ครับ ความกว้างของรถเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด นะครับ ซึ่งเกือบเกือบสองเมตรเลยนะ แล้วก็ความยาวของรถนะครับ ยาวถึง ห้าจุดหนึ่ง เมตรนะครับ ค่อนข้างยาวเลยนะนะครับ เป็นรองแค่ Denza นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ส่วนความสูงของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดศูนย์ห้า นะครับ ก็ประมาณเมตรแปดเนาะ ส่วนฐานล้อนะครับให้มาถึง สาม เมตรเลยนะครับ มาถึงในเรื่องของขุมกำลังกันบ้างครับ แน่นอนครับ มาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า ดี เอ็ม ไอ Dual Mode แบบ Intelligent นั่นเองนะครับ ส่วนเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ครับ เป็น หนึ่งจุดห้า แบบเทอร์โบด้วยนะครับ ซึ่งให้แรงม้าเนี่ยสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะครับ แล้วก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านั่นเองนะครับ โมเดลเก่าเนี่ยเราใช้แบตเตอรี่ขนาดที่เป็น ยี่สิบจุดสี่ กิโลวัตต์อาวนะครับ กับอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นรุ่น สามสิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวนั่นเองนะครับ ให้ระยะทางวิ่งไฟฟ้าในสูงสุดได้ถึง สองร้อยสิบแปด กิโลเมตรนั่นเอง ไฮไลท์ของคันนี้ครับ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมังกรครับ แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ แอล อี ดี ที่ให้มาเนี่ยก็มีลักษณะเป็นเส้นยาวเลยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะแบบ สาม แถวนะครับ นั่งได้ถึง เจ็ด ที่นั่งด้วยกัน ซึ่งการเรียงเบาะเนี่ยจะเป็น สอง สอง แล้วก็ สาม ด้านหลังนั่นเองนะครับ มาถึงราคานะครับอ่าอันนี้น่าลุ้นนะครับ ราคาของ BYD เอ็ม เก้า คันนี้นะครับอาจจะไม่ได้แตกต่างจากรุ่นเดิมมากนักนะครับในโมเดลเก่า ซึ่งราคาเนี่ยที่เมืองจีนนะครับที่เขาเขาขายกันอยู่ที่สองแสนสี่หมื่นเก้าพันหยวนประมาณนั้นนะครับจนไปจนถึง สามแสน กับอีก หนึ่งหมื่น หยวนประมาณนั้นนะครับ ซึ่งราคาถ้าตีเป็นเงินไทยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งสาม ล้านไปจนถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านนั่นเองนะครับ พอเข้ามาสู่ไทยนะครับแน่นอนภาษีแบบใหม่ ภาษีแบบไฮบริดแบบใหม่เนี่ยต้องมาลุ้นกันนะครับว่าราคาที่เปิดตัวที่ไทยจะมีโอกาสได้เห็นไม่เกิน หนึ่ง ล้านกลางๆ หรือเปล่า แล้วเพื่อนคิดว่าถ้า BYD เอ็ม เก้า เข้ามาที่ไทยนะครับ BYD Denza เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง น่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะครับ มาเทียบกันแล้วจะเป็นยังไงนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามพวกเราไว้ได้เลยครับ จะได้ไม่พลาดกับ BYD HC Group ทั้ง เจ็ด สาขาครับ